สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดกะเพราไก่นะคะ ผัดกะเพราไก่พริกแห้งค่ะไข่ดาวราดข้าวนะคะ ก็น้ำมันใส่กระทะ แล้วเราก็เอาไก่นะคะใส่ลงไปค่ะ ไก่ใส่ลงไปผัดนะคะ เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ เราก็รวนไก่ให้สุกๆก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้งนะคะ พริกแห้งกระเทียม ในนี้ก็มีเกลือนะคะ ใส่เกลือไปนิดหน่อย ใส่พริกแห้งให้หมดเลย เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ น้ำล้างครกนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุง ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึง ใส่ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ แล้วก็ตักราดข้าวนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอปิดแก๊สค่ะ นี่ค่ะ กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ